ปุ้ย L.กฮ.โพสต์ ผมไม่เคยซักผ้าให้น้องลำไยตอนนั้นน่ะโพสต์เล่นๆประมาณแซวๆว่าเป็นผู้ชายกลัวแฟน และที่น้องลำไยบอกว่าเรื่องอื่นเนี่ยจ้างแม่บ้านได้เขาน่าจะหมายถึงการออกไปกินข้าวออกไปเที่ยวไม่น่าจะหมายถึงเรื่องบนเตียง ตอนรักกันน้องลำไยกับแม่แดงไม่เคยเอาเปรียบอะไรผมเลยจริงๆ แม้กระทั่งตอนจะเลิกกันน้องลำไยก็จะให้รถผม3คันแม่แดงก็จะให้บ้านหนึ่งหลังที่ปทุม แต่เป็นผมเองที่ขอปฏิเสธไม่รับไว้ อันนี้ผมไม่ได้รับจบแทนใครนะครับแต่ถ้าผมทำเฉยก็จะยิ่งทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจผิดกันไปใหญ่คุณผู้ชมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับลำไยไหทองคำได้มีการออกมาไลฟ์นะครับแล้วก็มีคนถามว่าพี่ปุ้ยเนี่ยเป็นคนไม่ดีหรอลำไยก็ตอบว่าพี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันจ้างแม่บ้านได้ แต่บางเรื่องที่มันทำกัน2คนเนี่ยมันจ้างแม่บ้านไม่ได้ แล้วความดีเนี่ยมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักนะครับลำไยก็พูดต่อไปประมาณนี้นะครับก็กลายเป็นว่าคนก็มองว่าโอ้โหเนี่ยไม่ทำไมถึงไปพูดแบบนั้นกับพี่ปุ้ยยิ่งสงสารพี่ปุ้ยก็เข้าไปใหญ่ซึ่งมุมนึงเนี่ยก็มองว่าเธอก็ชัดเจนดีนะครับคือเหมือนกับว่าความดีอย่างเดียวคนรักกัน2คนเนี่ยมันอยู่ด้วยกันเพราะความดีอย่างเดียวมันไม่ได้นะครับมันต้องมีเรื่องที่แบบเข้าใจกันมากกว่าเรื่องของเป็นคนดีอะไรประมาณนี้เธอก็มองว่าแบบการที่แบบออกไปกินข้าวออกไปนู่นไปนี่ไปนั่นมันจ้างแม่บ้านไม่ได้ แต่อีกมุมนึงเนี่ยก็มองว่าลำไยเนี่ยแรงไปหรือเปล่าทำไมแบบพูดแบบนี้ไม่รักษาน้ำใจพี่ปุ้ยเลยทำไมพูดแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับล่าสุดครับทางพี่ปุ้ย L.กฮ.นะครับมีการออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับบอกว่าอันนี้ผมไม่ได้ออกมารับจบแทนใครนะครับคือถ้าผมทำเฉยก็ยิ่งเท่ากับทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยครับผมพูดในฐานะพี่ชายตอนนี้ผมกับน้องลำไยเราไม่ได้คบหากันในแบบแฟนหรือคนรักแต่เราคบหากันในแบบฐานะพี่น้องงานบ้านที่ทุกคนเห็นผมทำจริงๆแล้วน้องลำไยเขาไม่เคยใช้หรือจะสั่งให้ผมทำเลยที่ผมช่วยทำในบางอย่างแค่เพราะผมเนี่ยเห็นว่าน้องลำไยเองเขาก็ทำงานหนักมากๆและหนักจริงๆผมเลยแค่ช่วยและอยากทำให้เท่าที่พอจะทำได้ส่วนเรื่องซักผ้าผมไม่เคยซักผ้าให้น้องลำไยเลยครับตอนนั้นผมโพสต์เล่นๆประมาณแซวๆว่าผมเป็นผู้ชายกลัวแฟนซึ่งน้องลำไยเขามีแม่บ้านส่วนตัวอยู่แล้วก่อนหน้านี้ผมมีงานคอนเสิร์ตเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณ10กว่างานซึ่งผมก็พอมีเวลาว่างได้อยู่บ้านก็ทำเล็กๆน้อยๆในส่วนที่ผมพอจะทำได้โดยไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากมายเหมือนการเตรียมอาหารตอนดึกก็เป็นปกติของคนที่อยู่บ้านอีกคนเขาทำงานนอกบ้านผมอยู่บ้านผมก็เตรียมจัดไว้ให้น้องลำไยมีงานวันหนึ่งหลายๆงานเดือนหนึ่ง 40-50 งานเขาเป็นคนแบกรับภาระทั้งหมดส่วนรถส่วนบ้านที่กำลังสร้างเป็นของน้องลำไยกับแม่แดงนะครับไม่ใช่ของผมและน้องลำไยที่น้องลำไยพูดว่าเรื่องอื่นจ้างแม่บ้านได้เขาหมายถึงน่าจะหมายถึงการออกไปกินข้าวไปเที่ยวอะไรบ้างแบบนี้ไม่น่าจะใช่เรื่องบนเตียงบางทีน้องลำไยเขาเป็นคนพูดห้วนๆยิ่งตอนนี้เขาโดนกระแสหนักเขาก็อาจจะมีตอบอะไรไปแบบไม่ได้อธิบายขยายความให้ชัดเจนหรือบางช่วงก็ถูกตัดออกไปเลยทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดแล้วตอนเรารักกันน้องลำไยกับแม่แดงไม่เคยเอาเปรียบอะไรผมเลยจริงๆนะครับแม้กระทั่งตอนเลิกกันน้องลำไยก็จะให้รถผม3คันแต่เป็นผมเองที่เลือกจะปฏิเสธไม่ขอรับไว้เองครับส่วนแม่แดงก็จะให้บ้านผม1หลังที่ปทุมและผมเองก็ปฏิเสธไม่ขอรับไว้ครับแม่แดงท่านรับผมเหมือนลูกชายแท้ๆครับส่วนตัวผมพร้อมน้อมรับคำตำหนิและคำวิจารณ์ทุกๆอย่างครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านที่ให้กำลังใจครับอันนี้เป็นสิ่งที่คุณปุ้ย L.กฮ.ออกมาโพสต์นะครับแล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่การรับจบแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเรื่องราวที่น้องลำไยเขาพูดมา คือพี่ปุ้ยเองเขาก็เข้าใจนะครับว่าคือตอนรักกันเนี่ยทางลำไยกับแม่แดงก็ดีกับพี่ปุ้ยมากๆนะครับดีเหลือเกินนะฮะแต่มันแค่มีบางเรื่องเท่านั้นนะครับอย่างเรื่องไปงานวันเกิดอะไรเงี้ยที่ลำไยเขาไลฟ์แล้วก็รู้สึกว่า มันหลายครั้งนะครับวันเกิดมันมีแบบมันคบกันมา9ปีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของคน2คนที่มันไม่สามารถจ้างคนอื่นมาทำได้นะครับอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทางลำไยเขามีการไลฟ์สดแล้วก็พยายามจะอธิบายออกมาแบบนั้นนะครับแล้วนอกจากนั้นพอกระทั่งจะเลิกกันก็ตามนะครับลำไยยังจะให้รถพี่ปุ้ย3คันแล้วแม่แดงเองก็จะให้บ้านอีก1หลัง นะครับคือพี่ปุ้ยเขาก็ออกมายืนยันนะครับว่า ทั้งตอนรักกันตอนเลิกกันลำไยก็ดีกับพี่ปุ้ยเหลือเกินนะครับอ้าวพอพี่ปุ้ยโพสต์ออกไปคนก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับบางคนก็บอก รับจบหรือเปล่าพี่ปุ้ยก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการรับจบนะครับแต่ว่าก็พูดตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ